อันนี้ขนมดูนะคะ วันนี้ทำขนมตาลนะจ๊ะ มือล้างแล้วด้วยนะคะ มือล้างแล้วนะคะ
เราทำแบบบ้านๆค่ะ
บ้านๆอันนี้สามีจะเอาไปงานเลี้ยงรุ่นหนูใหญ่
ครอบครัวของเราค่ะ เฮ้ยใส่ถาดดีไหมงานเลี้ยงรุ่นอ่ะ
ไม่เขาไปอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ไม่ใช่เลี้ยงรุ่น
ไม่ กล่องเอาไว้ใส่ให้ป้าไง
นู่นมีหลายกล่องไม่ต้องเยอะ
ไม่อ่ะ มันไม่จริง
นี่ ให้เขาไปเลยหุ้ยมันเด้งดึงเด้งดึงความเด้งดึงนี่เด้งดึงเด้งดึง
เดี๋ยวขอดูความเด้งก่อน
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
อุ้ยจริงด้วย Oh my goodness
ขนมตาลแม่สีค่ะ
ครัวแม่สีพลอยเปิดค่ะวันนี
เปิดแล้วค่ะ
้
เดี๋ยวเอานี้เลยล้างมือแล้วนะคะ ไม่ดราม่านะ
แล้วขายได้กี่บาทแล้ววันนี้เช็คกระเป๋าดูซิว่ามีเงินกี่บาทแล้ว
อย่ามันคือความสุข
กระเป๋าสะพายข้างอ่ะ
กระเป๋าไก่ทอด
คือเนาะ
เหมือนแม่ค้าขายไก่อ่ะ
ขายไก่ทอดตอนเช้าอ่ะ
ขายไก่ทอดตอนเช้าไม่ก็หมูปิ้งอะไรเนี่ย
จ้ามาจ้า
ได้แล้วค่ะ
น่อง10ปีก15
แล้วเราก็ปิด เขาจะไปบ่ายโมงใช่ไหม
งาม
บ่ายโมงครึ่งใช่ใช่นี่ เลยก็บอกว่าต้องตื่นปกติวันนี้ต้องนอนเอ้ยวันนี้ตื่นสายนะจริงๆอ่ะเนี่ยทำ3เท่า นี่ค่ะวันนี้นี่ขนมตาลของเรานะคะ
น้ำเข้มข้นกำลังดีดูได้เลยว่ายีสต์ทำงานแล้วเพราะว่ามันจะฟูๆนิดๆ
มันจะฟู มันจะฟู3 เท่านะตอนแรกมันฟูขึ้นนี้เลย เราต้องเอาไปผึ่งไฟผิงไฟตรงนั้น3ชั่วโมงนะ
ให้ยีสต์มันทำงาน
เธอต้องกินคนละครึ่งกับฉันนี่ นี่นี่นี่ นี่ เอาชิ้นใหญ่ไปเลย
ว้าฉันอ้าเห็นไหม
นี่ความมันแบบว่าไหม
เด้ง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 เป็นไงแม่
ทำใหม่ใหม่
ใหม่ๆ perfect มาก
ใช่ไหม ไม่ต้องเอาไปใส่เวฟกินใช่ไหม อันนี้คือใช้ไปเลยใช่ไหมรสชาติแบบฟองน้ำ
รู้ไหมพี่ทำยังไง
รสชาติแบบฟองน้ำ
พี่นึ่งนะ
เอาเหรอ
ถ้าพี่นึ่งข้าวพี่จะเอาอันนี้ใส่ข้างบนนะมันได้ฟองน้ำ
เนี่ยเห็นไหม รสชาติแบบฟองน้ำเอามัน
ฉันอร่อยนะ
เนี่ยแหละคือขนมตาลแท้ๆคือรสชาติก็ไทยเลย
สองเตาไปเลยจ้า
เตาเลอะๆหน่อยนะครัววันนี้เวลาทำขนมมันก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ
ไม่ ครัวที่ใช้งานคือครัวที่เลอะเลอะค่ะ
ดูซิล่า ทีนี้มาดูตรงนี้ จ้า
Oh my goodness
ออกก็อย่างนี้เลยเราตัดแบบออกอย่างนี้เลยร้อนนะร้อน
บอกตัวเองอะไรทำด้วยตัวเอง
ร้อน เพราะว่ามันต้องใช้ไฟแรงนะเวลานึ่งอันเนี้ยมันจะให้ฟูไง แต่เราใส่ผงฟูไม่เยอะนะ
ไฟมันต้องแรงสม่ำเสมอ
ไฟมันต้องแรง
หูยรสชาติแบบ
เหมือนบุหลันด้านเมฆอะต้องเวลานั้นก็ต้องใส่แต่บุหลันด้านเมฆยังไม่เคยทำเลย
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยกิน
มันจะเป็น หลุมๆตรงกลางอะ
เคยแต่ได้ยินตามรายการโชว์อ่ะ
เดี๋ยวจะทำให้กินวันหลังก่อน
ไม่เป็นไรฉันมีขนมต้มฉันแล้วกับขนมตาลฉันก็โอเคแล้ว
หนึ่งเซตแล้วก็อยู่ข้างในอีกเตาหนึ่งจ้า เดี๋ยวเขาจะว่าเราทำไม่จริงใช่ไหมเราไปซื้อที่ไหนมาหรือเปล่า
ต้องให้ดู หน้าเตาเลยจ้า
หน้าเตาร้อน
Have you been listening the whole time, Paul?
No,
No, he just came in.
no, I just haven't stopped. I just got home from dance and Walmart, so sorry about that. I've had a long, long day.
Are you okay, boss? Your voice look not that good today. <laughs>
I'm okay. I'm just tired. I have a long day.
Okay.
Nothing bad. Just I had at 9:30 this morning for 2 hours, and I had a webinar that started about noon and went till 3:30.
Yeah.
As far as trying to finish it and put it together, it went really well. And I don't know, somebody else wants me every time that I just about get to breathe. That's all. <laughs>
Okay.
Okay, so
Okay.
I'm tired.
However, I need your energy transformation to me.
<laughs> How's Taiwan going?
100% service.
Great, great photographs. Thanks for sharing.
แล้วนี่นะคะทุกคนก็คือเบื้องหลังการประชุมของบอสนะคะ จริงๆอ่ะวันนี้คือบอสเหนื่อยมากมีประชุมเกือบจะทั้งวันบอสบอกว่าแทบจะไม่ได้หายใจเลยทุกครั้งที่จะหายใจมีคนมาเรียกตลอด แล้วทีนี้นะคะตอนประมาณกลับไปส่งลูกนะคะ แล้วก็ไปรับลูกมากำลังจะอาบน้ำค่ะนึกขึ้นได้ว่ามีประชุมตอน2 ทุ่มนะคะ ก็เอาคอมพิวเตอร์มากางซะปลายเตียงเลยค่ะ ก็นี่ค่ะก็เลยถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งให้พนักงานที่ไทยดูว่านี่คือเบื้องหลังการทำงานของบอสนะคะ เป็นอะไรที่ทุ่มเทมากๆ ทุกคนก็มีรอย ยิ้มค่ะ
Ho ho ho. <laughs>
Here we are.
What was inflation again? Minus 6%?
You're my new elf.
Maddie, you should go shower.
My new elf.
And a Merry Christmas to all.
<laughs>
I'm touching my elf.
Mm.
I'm touching my elf.
Okay, honey.
Go shower, Maddie.
I'm gonna let you guys go and go and brush my teeth. I'm tired.
Okay.
Everyone looks good. How are you, John? How's Mexico?
Mexico's good, yeah.
Yeah?
Maddie, uh-uh.
Busy.
John,
Yeah, we exchanged three liners today.
Maddie,
We got three more in the oven.
Daddy on meeting.
good.
Another two going in.
หลังจากที่ประชุมกลางคืนหมดไปนะคะ เช้ามาวันนี้นะคะ ก็ประชุมกันแต่เช้าเลย ก็เป็นทีมงานของเว็บไซต์ของกุ้งเองนะคะ ที่ตอนนี้เรากำลัง develop หรือว่าพัฒนาเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ เราก็เลยจะต้องแก้ไขอันเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีทีมงานของเราในการกุ้งก็จะเป็นคนป้อนข้อมูลคุณพรก็จะเป็นแบบคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะมีทั้งหมดประมาณ 6 คนนะคะ ที่จะกำลังช่วยกันพัฒนาเว็บไซต์ของเราอยู่นะคะ วันนี้ก็ประชุมประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าค่ะทุกคนก็แบบเป็นอะไรที่แบบว่าทั้งวันจริงๆ ช่วงนี้ประชุมแทบแบบจะแทบทุกชั่วโมงเลย แล้วก็หลังจากประชุมเสร็จกุ้งก็ต้องไปเคลียร์งานเก็บงานที่เหลือนะคะ ส่วนการตลาดแล้วก็ช่วงนี้จริงๆเห็นไหมว่ากุ้งจะหายไปบ้างอะไรบ้างคืองานเยอะมากๆตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ และแล้วนะคะก็มาถึงวันหยุดค่ะวันนี้นะคะ กุ้งก็เลย มีหมูกระทะนะคะ แล้วก็ชวนพี่ๆนะคะ คนไทยแล้วก็น้องคนไทยนะคะ น้องแทนนะคะ ซึ่งทำงานอยู่ที่บริษัทกุ้งเองเนาะ แล้วก็น้องฟิลนะคะ วันนี้เรามีหมูกระทะค่ะ คุณพ่อไม่แน่ใจว่าคุณพ่อไปไหน น่าจะไปหาเพื่อนนะคะ ไปทานกาแฟกับเพื่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณพ่อไม่ค่อยชอบทานอาหารปิ้งย่างอะไรแบบนี้เนาะ ก็วันนี้ก็สนุกสนานเลยค่ะ แบบควันอยู่ในบ้านแล้วค่ะ ก็กลัวสัญญาณควันก็จะดังเหมือนกัน กุ้งพยายามเปิดประตูนะคะ ด้านนอกก็หนาวนะคะทุกคน แล้วจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบนี่ค่ะคือคนไทยนะคะ มีแค่หมูกระทะก็แบบสุดๆแล้วค่ะทุกคน เรากินหมูกระทะในบ้าน
แก่ แก่แล้ว แก่แล้วนั่งแบบว่านั่งนานเหมือนเด็กๆไม่ได้
<laughs> เรากินหมูกระทะแล้วมันมีควันแบบนี้ เราก็จะใช้พัดลมสู้กับมัน พัดลมสู้หมูกระทะ เอ้ยมันก็สู้ได้อยู่นะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะนี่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 เห็นปะนี่
ก็ได้ดีอยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ
เฮ้ยว่าบาปนะเห็นเล็กๆเงี้ย
ได้ได้ได้
แมดดี้มันใช้เวลามันกินซุป
เนี่ย บ้านผู้บริหารคาซู
พัดลมพัดลม นี่
มันล้าง
วันนี้จะมา นำเสนอนะคะ เป็นอุปกรณ์ทำขนมแล้วก็ต้องแบบมีติดมิเตอร์ไว้นะ กระเป๋าเดียวนะคะ เปิดมาชาแดน
กระเป๋าเจมส์บอนด์
วิ่ง วันนี้อยากเห็นทำไงไหม อันนี้หัวละ500นะ ซื้อมาจากเมืองไทย
โอ้
แต่อันนี้ซื้อมาจากที่นี่แต่มันลดราคาเหลือประมาณ100กว่าเหรียญ เสร็จแล้วมันจะมีอันนี้ใช่ไหม เราต้องใส่ก่อน
500เหรอ
500 บาท
แพง
500 บาท20 เหรียญเองป้า
อ๋อ
เออ
บาท
คิดเป็นบาท
เออป้า เนี่ย นะ
คืออยู่ได้สี
เสร็จแล้วเราก็จะใส่
ถ่าน
เข้าไป แบตป้า
แบตเตอรี่
โอ้โอเคเห็นแล้ว
เดี๋ยว อีกทีสิ
ตกใจเครื่องนี้ตั้งเครื่องงาน เครื่อง
อ้าว
เหรอ
นึกภาพไม่ออกตกใจ
นึกภาพไม่ออก
เข้าสู่การใช้งานจริง
ทีนี้เราก็จะมาจับนี้นะ
ผมก็ทำความสะอาดทีนี้
เห็นปะเส้นมันจะเป็นแบบนี้
อย่า ให้มันโดนสีดำนะ
มันก็จะพยายามหรอป้าเพราะว่ามัน
แมวสีดำนะ กูอยู่เนี่ยกูขู่มึงอยู่เนี่ยแมวสีดำ
หน้าฉันก็จะไปหมดแล้ว เห็นปะเส้นมันจะสวยกว่าแบบไอ้นี่ไง
แม่บ้านยุคใหม่ ไม่ใช่แม่เบี้ยแล้วไม่ต้องไปนั่งกระต่ายขูดมะพร้าวแล้ว
ไม่ต้องนะจะตายอยู่นะป้า ก็นั่งได้นะคำนี้
ก็ไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยน้ำหนักมือต้องได้
สวยมาเบิงเมียพอละบิน
แม่เบี้ยสมัยใหม่ แม่เบี้ย แม่เบี้ย2023
อันนี้แม่เบื่อ
เห็นไหมเส้นออกมามันจะสวยเห็นปะ
อืม เลิศอ่ะ
โอ้ถ้าไปนั่งขูดทีละเส้นเหรอเธอ
นี่มันเกิด
ไม่ได้กินหรอก
นี่มันเกิดมาเพื่อทำขนมต้ม
แฟนบอกเลยนะนึกภาพไม่ออกเลยทำขนมยังไง
เพราะผมเครื่องนี้ทำความสะอาดที่ทำงาน <laughs> มันใช้เป็นผ้าเลย
เขาเปลี่ยนแต่หัวมันใช่ไหม
อันนี้ใช้แต่หัวมันเป็นอัน
อ่า
เนี่ยเห็นปะสวยไหมเส้นอ่ะเห็นไหมนี่
จ้ะ
ฉันพยายามแบบจะให้ไม่ให้แบบให้มันโดนนะเนี่ย
Zoom in.
ทำให้การขูดมะพร้าวเป็นเรื่องที่ง่ายดาย
และในส่วนของฝั่งนั้นนั้น
ทุกคนนะคะก็อิ่มจากหมูกระทะเรียบร้อยค่ะ ก็เลยชวนพี่ๆน้องๆนะคะ มาลงแขกกันนะคะแล้วก็ช่วยปั้นขนมค่ะหลังจากที่กุ้งแบบปั่นเขาเรียกอะไรนะขูดมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งก็ไปผัดไส้แล้วระหว่างเนี่ยค่ะ ก็เพราะว่าขนมต้มเนี่ยเวลาเราทำอะค่ะไม่ยากแต่ว่าใช้เวลานานมาก เพราะว่ากว่าจะปั้นกว่าจะอะไรนะคะ วันนี้ก็มีหลาย ๆ คนนะคะมาช่วยก็เลยสนุกสนานกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะป้าหนิงก็ปั้นไส้นะคะ พี่ไก่กับกุ้งก็ปั้นแป้งด้านนอก ต้องพยายามปั้นแป้งไงไม่ให้หนามากเกินไปนะคะ ก็คือบางๆ แต่ก็ห้ามแตกนะคะ ก็ต้องใช้skill กันนิดนึงค่ะป้าหนิงบอกว่านะคะ ปกติเป็นคนที่ทำขนมไม่เป็นเลย วันนี้ก็ได้ประสบการณ์ดีๆ จากครัวแม่สีพลอยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มแบบนี้ค่ะ ต้องต้มในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็กุ้งแบ่งมะพร้าวขูดนะคะ ไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มะพร้าวกระมังนี่นะ กุ้งเอาไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็จะมีเทคนิคนะคะในการคลุกนะคะ นี่คือกุ้งต้มเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้คลุกเร็วๆก็ทำแบบนี้แหละค่ะ กุ้งก็จะมาใส่ใส่ใส่ในกระมังนะคะ ซึ่งจะทำให้เข้ากันหมดเลยค่ะ How you ขนมถ้วยแมดดี้คะ
You can.
It's a little too leaky.
Yeah.
Won't let me do it.
อร่อยใช่ไหมคะ <laughs> She loves it. อันนี้ขนมต้ม ขนมต้มคุณแม่ค่ะ
You really should have one here. They're amazing. Mom cooked the best ขนมถ้วย. If you want to ask her how good it is, well, ask me how good it is, it would be 5 out of 5.
Great job, thank you. You like it, eh?
No, a thousand, infinity out of infinity. That's how good it is.
Really, Maddie like Thai dessert, eh? Ooh, second one already. Maddie, you have to like make square first.
I know. I like taking the whole thing.
Yeah.
So like it'll flip.
Is this pre-done or do you buy to make the coconut and take it off the coconut?
No. Yeah.
Okay.
Everything fresh.
Nice.
Everything fresh, honey. What I do today?
Like it?
It's good.
พ่อหนึ่งถ้วย
Have you ever tried it?
I have, honey.
และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมในช่วงสัปดาห์นี้ของกุ้งที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็เต็มที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงวันหยุดที่มีอันน้อยนิดของกุ้งนะคะ ก็พยายามหาความสุขให้ตัวเองโดยการทำอาหารทำขนมนะคะ ไม่ว่ากุ้งจะเหนื่อยจากงานแค่ไหนนะคะ เวลากุ้งกลับมาถึงบ้านเนี่ย กุ้งได้ทำขนมทำอาหารมันเป็นการรีแลกซ์เป็นการใช้เวลาให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วมันมีความสุขอะค่ะ ไม่ว่ากุ้งจะเหนื่อยจากการทำงานแค่ไหนและจะต้องมาล้างจานหลังจากทำอาหารทำขนมนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่กุ้งทำแล้วมีความสุขก็เลยทำให้ไม่เหนื่อยค่ะสำหรับ พี่ๆนะคะ แล้วก็มีน้องๆนะคะ ได้รับขนมไปด้วยนะคะ เป็นขนมไทยก็แบ่งๆกันไปเนาะก็ ครัวแม่ศรีพลอยนะคะ ก็พยายามทำขนมอร่อยๆให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ได้ชิมบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ